Easy Life วันนี้นะคะ เราก็จะมาเสนอเมนูของหวานยอดฮิตนะคะ นั่นก็คือ banoffe pie ค่ะ ส่วนผสมหลักของมันนะคะก็คือกล้วยหอมค่ะ แครกเกอร์ค่ะ เนยชนิดเค็ม แล้วก็นำไปละลายกับไมโครเวฟค่ะ ไส้ของมันก็คือคาราเมลค่ะ มีน้ำ มีน้ำตาลค่ะ วิปปิ้งครีมค่ะ ผงโกโก้ไว้โรยหน้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำแครกเกอร์มาใส่ในถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้สากทุบนะคะ ทุบให้ละเอียดค่ะ แล้วเราก็จะนำเนยนะคะ เทลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาตัวแครกเกอร์นะคะ ที่ผสมกับเนยมาลงในพิมพ์วงกลมนี้นะคะ หลังจากที่เรานำแครกเกอร์วางลงพิมพ์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเข้าตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอแครกเกอร์เย็นตัวเราก็จะมาทำคาราเมลกันค่ะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เรานำน้ำตาลนะคะ เทลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ ต้มให้เดือดค่ะ จนมีสีน้ำตาลค่ะ พอผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะเทครีมลงไปนะคะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทำคาราเมลเสร็จนะคะ เราก็จะเอาตัวคาราเมลนี้นะคะ มาราดใส่ในตัวแครกเกอร์ที่เราแช่เย็นมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเข้าตู้เย็น สิบ นาที จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตีวิปครีมเพื่อตกแต่งหน้ากันค่ะ ส่วนผสมในนี้ก็จะมีแค่วิปครีมอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานก็สามารถใส่น้ำตาลลงไปได้นะคะ ทีนี้เราก็จะนำกล้วยนะคะ วางบน banoffe pie แล้วค่ะ จากนั้นเรานำวิปปิ้งครีมนะคะ ที่เราตีเสร็จแล้วมาใส่ถุงบีบแล้วเราจะนำมาตกแต่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำผงโกโก้นะคะ มาร่อนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมนู banoffe pie ไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิดใช่ไหมคะ ใครที่อยากติชมหรืออยากได้เมนูใหม่ๆ สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ Easy Life นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ